สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับปกติเช่นเคยนะครับในสองหนุ่มอีสานยุคใหม่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาหาปลาแบบครอบครัวเลยนะครับ <laughs> มาแค่3คนนะครับพอวิรัตน้องต้นแล้วก็อ้นตัวนี้ครับมาอยู่แค่3คน แต่เอาพื้นที่ใหญ่เติบเลยครับ มากินกลมๆได้เลยนี่ <laughs> เอาพื้นที่บักอย่างใหญ่เลยครับไม่เป็นสมหนึ่งได้ บกล้าเอาตัวนี้ครับมันใหญ่แห้งมันใหญ่เกินไปก็เลยว่าเอาเสียวๆนี่แหละแล้วก็ไล่จากห้วยนั่นเขามาครับ เอาเสียวๆเอา <laughs> ถ้าเสียเอางานใหญ่เลยมาสิโอ้ ว่าคือจิตใจแห้งแท้วะ <laughs> ให้พี่น้องลุ้นเบิ่งว่ามื้อนี้นะครับเป็นงานแบบครอบครัวนะครับ3คนเท่านี้สิได้ปลาหลายส่ำใดนะครับพี่น้องรอลุ้นเบิ่งนะครับเด้อ เอาไปเลยครับพี่น้องมาไล่ปลาด้วยกันนะครับเด้อพี่ครับ <laughs> เนื่องจากคนมาน้อยก็เอาไล่เขียบๆตัวนี้ครับบ่ต้องเอาใกล้ดอก <laughs> เอาแค่พอกิน <laughs> นี่ครับหนางเขียวๆตั้งนานนี่ครับนี่คือหม่องของเฮา ไกลๆเลยครับเอาง่ายๆเลย เดี๋ยวในพอได้เอาปลาครับระหว่างที่เฮ็ดด่างปิดนะครับเด้อด่างฝั่งนี้กำลังปิดครับ
อยู่ใส่
อ้นเหยียบถือปลา2ตัวที่ตีนเลย
เหยียบตีนเดียวบ่
นี่ มันเป็นปลา2ตัวเลย กำขึ้นมาก่อนก็ได้ กำขึ้นมาก่อนก็ได้ไม่สิรุดออกจากตา แน่พอได้เอาตัวหนึ่งเอาสองนี่ ปลา2ตัวเลย เบิ่งครับเป็นปลายัง แน่ๆหลุดไปตัวหนึ่งเนี่ยอยู่นี่จับตัวมาก่อนเอาขึ้นมาตั้งเทิงก็ได้ ถ้าเบิ่งครับเป็นปลายังครับ ยังไม่เหยียบถือพอดี
ปลาสอย
ปลาสอยตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่ง โอ้เป็นปลาตาเหลี่ยมครับ นี่โปนี่
นี่เนี่ย
นะนี่
คนละโตกันบ่
บ่นี่ตัวหนึ่งอันปลากระเดือนบ่
บ่
นี่ตัวหนึ่งนี่
เดี๋ยวก่อน เอ้า
ตัวจับนี่ตัวจับกัน
เอ้า
เพราะนี่โปอ่อนมันสิรู้ได้นี่ <laughs> ครับตอนนี้อันนี้คือนอกด่างนะครับเด้อ ทั้งนอกด้วยนี่
เอามา หาถุงใส่
ในนี่โปอ่อน เห็นบ่ เดี๋ยวครับเหมือนสิเอาเหรอครับน่าจะแม่นตัวนี้แหละ แม่นมาตัวนี้ก็ตัวใหญ่ๆนี่อีกตัวหนึงนี่
เนี่ย
นี่ตัวหนึงนี่
ตัวนี้
ป้าเดียวกันเลยนี่ <laughs> อยู่ด้วยกัน
มันแล่นกันเป็นฝูงนะปลานี่นะ
เฮ้ยประเด็นนี้เหยียบต้องคุณดิ เดี๋ยวเหยียบให้ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ
อุ้ยออกทั้งตาบ่ออกบ่ได้
นั่น โอ้อุ่นจะจับปะเถอะแม่นตัวด้วยกันบ่นี่อุ่นเหยียบอุ่นเหมือนรู้สึกว่าบ่แม่นตัวด้วยกัน นั่นพอเวลาปลดเอาเลยครับเอามือมาทางนอก ตัวเบิ่งตีนมันก่อน
มันเกี่ยวปลาอยู่ทั้งนอก
เดี๋ยวมันจับเอาเลย ไหนไปใส่เหรอตัวด้วยกันบ่
ปลาอยู่ บ่นี่โอ้ยเขามาอยู่ในมือเดียวกัน
นี่ อุ้ย นี่ปลาตองมันปลาอย่างนี้ตัวใหญ่นี่พ่อเนี่ย
ปลาไทย
ปลาจับเดือนนี่ตัวใหญ่นี่ มันละตัวปลาจับมันละ เขาไปอยู่ด้วยกันเลยครับ
มันเกี่ยว ไปเบิ่งอันนี้กันเลยเกี่ยวไหมอันนี้ซึ่ง
ปลานี่คือปลามันฝืนนะครับเด้อ
ใช่
ตัวตีนเหยียบลูกมันลงก่อน
มันเกี่ ยวส่งใดยังบ่ทันหูเลยเบิ่งให้ยกแหลูกแหขึ้นเบิ่ง
ตอนนี้พระท่านได้เฮ็ดยกขึ้นเลยบ่ยัง เป็นปลาเอียงเหรอ
ไอ้ลูกแหอยู่ทางใด
<laughs> สองตัวอยู่ด้วยกันครับอีลีซับ
ลูกแหอยู่ทางใด
เดี๋ยวจะมา
เห็นบ่มัน
เอาของก่อนก็ได้เพราะเอาของก่อนก็ได้ ค่อยมาเอาทีหลัง ตัวงามนะครับเด้อตัวนี้เด้อ
ของบัดพ้นของมันบ่อยู่เด้
ตัวงามครับปูงดีล่ะ
สองตัว
สวงยังยึดกันเลยยังวะ
สองตัว อ่ะเหยียบลูกแหไว้
อู้ปะกุมบ่นี่
เออปะกุ่ม
ปะกุมครับปะกุม
เหยียบลูกแหไว้เด้อ
เดี๋ยวไปเอากระซังมาให้เพิ่นใส่ดีกว่าครับกระสันมันสิบ่ได้ น่ะ
ป้าหยัง
เนี่ยปลากุมตัวนี้ละ อันที่ว่า มีสองตัว
ไก่กระสังเดี๋ยวต้นหนึ่งกำอยู่
ตัวใหญ่สำนีบ่ บ่ เยี่ยมดูไปเด้อ
บนหรือดอกกำจุกเกดิ
น้องก็เอาปลากันเด้อ
นี่อีกตัวหนึ่ง
ตัวงามบ่แน่
ของคักแห้งเว้ย
โอเค
อ๋อตัวนี้มัน
แต่มันตัวงามเลย
ปวดมันของเว้ย
ป้าติดดัง
<laughs> เอา อย่างสิยังดี
ตัวนี้กำจนหมอนี่เหรอ
โอเคครับตอนนี้เฮาอุตส่าห์แค่ปลาติดด่างซื้อเลยครับนี่
ป้าติดดัง
บุงว่าข้างในสิเป็นยังไงครับแต่ที่แน่ๆมันมาติดด่างถือว่างามๆอยู่เลยครับ หมูน้องเป็นปลาอย่างตัวใหญ่วะ
โอ้ยไปอย่างดอก
ใหญ่วะ
ดูหูกันนี่
ปลาคุยลามครับโอ้โห
คุยล่าม
โอเค
มาเนี่ย
ได้ต้นรุ่นนี้ตัวต้มแซ่บ
เมื่อไรบ่ ให้มา3-4ตัว
โอ้ยมันตักแตกตักแตกแตกไปทางนี้ป้าอย่างน้องนี่ติดอยู่ในด่างอยู่นี่
หายไปเลยติเนาะ ยังว่าแล้วให้แนมไว้บ่ผ่านยังว่ามันต้องเห็นแล้วออกมาเลย
ไอ้ โอ้นี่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 
ตาบดี
เห็นแล้วออกมาเลยยังว่า
มันหลุดไปมันบ่แน่นแม่นเลย
<laughs> มันต้องแม่งของเต้าเด็กกันมาเซ็นใส่กระสัง
อ๋ออีกนี่นี่ยุดนี่
นั่นครับมาอีกแล้วครับ
ยังอีกตัวหนึ่งบ่
แต่มันต้องหน่อยไหม
ปลาหน่อยแล้วปลาตีดังเนาะบ่แม่นปลาในแห
ตอนนี้ที่ใส่วิธีการเอาด่างพื้นนี้เข้าไปจนถึงแหนะครับเฮาคอยเอาด่างพื้นนี้ดันเข้าไปใส่ติดกับก้อนหญ้าก้อนนี้ แล้วเฮาคอยมาลืออีกเทื่อนึงนะเป็นงานใหญ่ของเฮาครับตัวนั้น
โอ้เดี๋ยวบ่
ถอยได้สองเลยว่าอย่างโอ้กระเดิด
โอ้ยเอาหอดปลากระเดิดเนาะ
โอ้ย
โอเคครับเดี๋ยวเฮามาลือกันเลยครับ
เดี๋ยวตัวนึง
ไปเดี๋ยวตูดดังก่อน
มาหยับด่างเลย ระวังที่ตอนด่างครับเป็นไงสองเทื่อเลยมุตานี่
นี่เอาปลาตัวนี้ไว้ก่อน
นี่
เป็นอะไรป้าใหญ่
มาเติมเอาหมุดเอาตัวนี้
บ่นี่
หายอีกตัวหนึ่งบ่
บ่ คนละตัวบ่
โอ้คนละโต้ครับ เว้ยว่าแต่ตัวนี้ขึ้นดี
ตัวนั้นตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่มันว่ะ
เป็นทรงหมุดครับอันนี้เป็นอาจจะเป็นปลาคุยลามครับ
โอ้
นั่น
เอา
นะพี่น้องครับปลา
กระสังมา
จนนะครับเด้อ โอเคกันใส่นี่ได้อยู่ครับ ปลาตะมุดเอาปลาตะเหลี่ยมนะ
บ่
<laughs> มุดถึงสองเทื่อเลยปลาตะเหลี่ยมนี่ว่ามันบอกอันนั้นเลยเด้
กำลังปวดต้นนั้นต้นนี้ผลมา
โอเคครับตอนนี้ได้เป็น สองตัวมองนี่ระวังตีกำลังจอนหัวบัวหัวบัวมีหางน้ำเลยนั่น
หัวบัวไปตาไปเลี้ยงเขา
หัวบัวบัวแดงครับตีเขาเลี้ยงกันเขาเพาะกัน จังหวะนี้นะครับจังหวะตีเขาสิได้ป้าเพิ่มนะครับเด้อคือจังหวะจอนด่างครับ
ปะจุ
ตัวยกขึ้นมาต้นนี้
ตัวนี้ละตัวนี้ละ
เราด่างได้ทำได้ละ
ขี่ไปต่ำๆ
แต่พอยกขึ้นมา อ๋อนี่ครับได้ต้นนี้ทำนี้นะครับเด้อ
นี่แหละปลาในด่าง
ขาจอนด่างขาขยับด่างครับ
แข่งเงินบ่
แล้วก็นี่เห็นปลาอยู่ตัวหนึงครับนี่แหละเดี๋ยวได้ขึ้นมาได้ขึ้นมา
โอ้มันใหญ่เว้ยใหญ่ตัวหาเลย
ปลาขอ พอเกี่ยวพี่เอาเกี่ยวพี่ ดักดีแน่เด้อดีแน่
บ่ต้องเลยจับอีกจับอีก
ออกตัว
โอ้
ออก
ยอุ้ยเว้ย
อุ้ยอุ้ยผู้
นี่อยู่นี่มาพี่นะ
เดี๋ยว
จับอีกเอาเบิ่งมา
มันบ่ได้เธอหน้า
เดี๋ยว จับบ่ได้
มันต้องตี
ต้องเคาะออกก่อน
มันต้องคออ่อน
เดี๋ยว
นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่น้ำดำนี่ออกมือ อยู่ซื้อ
เออ
นี่เรียบร้อยนี่ได้ของแท้
<laughs>
นี่มันได้นี่
โอ้ คันบ่เคาะกันแล้วบ่ได้เลยเนาะ
มันสิบ่ได้
โอ้ย
ว่าเห็นรุดไปแล้วครับตัวหนึ่งครับเป็นปลาจนนะครับเด้อที่รุดไป
ใหญ่ซ้ำๆกันกับตัวนี้เหรอเนาะ
ตัวที่รุดไปกับประมาณนี้แหละ
ใหญ่กว่าอีกซ้ำมั้ง แต่ก็อยู่ในแหอยู่
ตามสิพ
ในด่างอยู่
อตัวหนึ่งนี่มัน ไหนมีอีกวะ
เมื่อกี้ก็เห็นรุดไปครับย้อนว่าจับเอาเลยว่าแต่สิจับอยู่โมเมนต์ครับมันดีดในน้ำเด้นี่เอียงเมื่อกี้ ดันมาดันมา เขาออกจดเกียร์นะครับแล้วก้อนนี้ก็เป็นก้อนสุดท้ายแล้วที่อยู่ในหนาแฮอยู่ตอนนี้ครับ ที่นี่ก็บ่มีครับแป้นละหมูป้าเขาแฮบ่มีบ่มาเดี๋ยวมาเบิ่งก้อนสุดท้ายครับ คันเฮาสิไปเบิ่งป้านี่แฮ
มันเป็นยังไง
ครับ บ่เห็นคือเก่า เข้ามาทางไหนเข้ามาทางไหน ตอนนี้จะได้ปิดแฮครับ เข้ามา ปิดแฮลงเลย โอเค ตอนเย็นแล้วก่อนต้องไปสนใจมัน ครับตอนนี้ปิดแฮแล้วครับ มีปลาบ่มีปลาเฮามาดุนกันสิใส่วิธีการตุ่มแหกันนะครับเด้อ สิบ่ใส่วิธีการงมครับ สิบ่เอาหญ้าออกเลยสิตุ่มขึ้นไปเบิ่งแล้วไปลุ้นปลาด่านบนเลยว่าสิเป็นจังได เมื่อกี้โอนซูนถือเป็นปลาอีไทยไงครับ ที่ซูนอยู่ตอนนี้เบื้องต้นก่อนครับ ว่าแต่สิบ่พอปลาอีไทยเลยเด้เพราะว่ามันตั้งแต่เฮาดึงหญ้าดึงหยังเฮาบ่ทันซูนปลาอีไทยพ่อโตครับ แล้วก็กำลังมาซูนในแห ยังดีอยู่ครับ แต่เบิ่งว่าเวลาตุ่มขึ้นไปแล้วมื้อนี้เฮาสิได้ปลาอีหยังกัน อ้าวครับพี่น้องครับตอนนี้ตุ่มมาจนได้แค่เท่านี้แล้วครับมันนี่สิพอเวลาลงไปกอด หมูสิกอดเบิร์ดบ่ครับนี่คือการตุ่มครั้งแรกของพอเวลาเลยครับ ว่าตัวเถือมาเวลาตุ่มนี่คือมาตุ่มกับหมู่เพิ่นครับ
อยากไงดิ
เอาขึ้นมาแล้วเอาออกจากหัวเด้อ ออกเจาะมือส่วนมือเช็ค เดี๋ยวอยู่ซื้อก่อนเดี๋ยวเบิ่งยัง
เบิดอยู่มั้ง
ยังพอข้างล่างอีกพอ นี่ลูกแหงข้างล่างอีก
นั่นละ ตัวนั้นมือกอดอีกนะทีนึง เอากอดพี่บอกกอดหอมขึ้นกัน
เบิด
พอจมมาใหม่เบิ้งพออันนี้ต้นน้อยนี่
อันนี้ บ่
ได้แล้วละ
อันนี้มันซ่อนลูกมาพุ่น
ได้แล้ว โอเคครับตอนนี้ตุ่มขึ้นแล้วนะครับเด้อ หามึงขึ้นมึงได้ไหมข้างหน้านี่ก็ได้
พุ่นละ
นี่ยามมานี่
ทรงฝุ่นที่ของโคก
มืด
ฝุ่นโคก
มาเดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าสิเป็นยังไง ว่ามีปลาหยังเท่าที่เห็นตอนนี้มีปลาจนแล้วก็ปลาอีไทยครับตอนนี้ที่เห็นครับ น้องว่ามีปลาตัวใหญ่มาส้นแต่บ่เห็นเลยเด้แต่ว่ามันส้นนั่นบ่ทันเห็นอยู่
ว่าจะให้ลูกแหเนี่ยตั้งหลังกันแล้วกัน เอาขอบมาไปเบิดอยู่แต่ห่างตัวส่วนเบิ่งว่าตั้งหลัง
ตั้งแต่ตอนส้นมันทันเห็นอยู่ครับแต่ปลาจนอ่อนหัดไว้แล้วปลาอีไทยอ่อนหัดไว้แล้ว
ต่อ มีต่อบ่
มันก็สั้นอยู่เด้ นี่ครับเรือสำราญ เอาออกแล้วครึ่งนึงครับเด้อหุ่นเอาออกอยู่หุ่นครึ่งนึงครับ เบิ่งตียังหลายคือเก่าอยู่ว่าเอาออกครึ่งนึง <laughs> แสดงว่ามันก่อนยังแห้งเลยนี่ ออกหลายนึงว่าแต่เบิดไปแล้วเด้อ ว่าแต่เบา
เขาบอกว่าเหลืออยู่หอบเดียวเนาะ
ยังคือเก่าอยู่ มาครับบัดนี้เขาสิเห็นโต๊ะป้ากับข้างบนเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยเห็นเป็นเบื้องต้นกับเป็นไปไทยครับ นั่นเห็นบ่นั่น
เสียงหยัง
เหลืองๆนี่
เนี่ย
อุ้ย
ปลาสลิดตัวใหญ่เห็นเรา
ลม
อยู่ในพระไทยชุดเหลือง
ปิ้งใหญ่ปิ้งใหญ่โอดนั่นในร่องในผ่าตัว
ฮะ โอ้ ไปละ
เอาเปล่าออกหมด
เดี๋ยว โอเคครับมา
เอาออกพอเบา
หมูทั้งถ่ายแหไปยังไงนอกทั้งถ่ายแห
เอาออกพอเบาก่อนจะค่อยดึงขึ้นอีกทีนึง เออปลายังวะ
เดี๋ยวจับไปให้เด้อปลาสลิดเอ้ยไถ่สามแม่บักไงหนึ่ง
อุ้ยปลากระแยงดิ
มันคืออย่างไรนี่
หักยังเนี่ย
หางเงี้ย
เอาสู้เอาก็ได้อุ้ยปรากฏ
ตัวมันหายเลยเด้นั่น ตัวนี้มันนี่ตัวนี้มันนี่
บ่เดี๋ยวใส่
<laughs> กดตัวนึงครับนี่ ถ้าหลอดเงียงมาได้จังได
ปรากฏ
เอาออกไปไหวมันกันเลยปรากฏตัวนี้ มันจีแทงมันจีแทง
ไหนทีนี้ละ
ฮักแล้วบ่
พอหักตัวนี้บ่หัก
เออ
ไอ้ตัวใหญ่ตัวนั้น
นั่นคือมันตัวใหญ่กว่านี้เลย
มันมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งมัน
บ่หัวแล้ว
โอ้
ใบยังวะ
ตั้งถ่ายครับ
ปลายัง
อีไทยบ่อีไทยลีซ่า
ปลาอีไทย
เอา แต่ว่าหลุดอีกทีหนึ่งยังนี่
อุ้ยปลาดุกปลาดุกดิ
ยัง
ต้มได้หอปลาดุก
มันนี่นี่บอนี่อันนึงนี่ตัวนี้เปิดมันอันนึงนี่
อันไหน
อหย่าง
เงี้ยวเงี้ยวนี่
ว่าหยังฮะ
นี่นี่นี่
อุ้ยปลาจน
โอ้ปลาจนเว้ยโอ้
โอ้ปลาจน
มันจะป่าอย่างครับพี่น้องครับเป็นปลาดุกไงนะครับเด้อ
ปลาดุกไอ้ต้น
นี่
ตอมด่างเหรอที่นึงเด้
เห็นแต่หางเห็นแต่ปลายหาง โอ้ยไทยหลายอยู่
หลายตัวอยู่
นี่ไงบ่
หลายตัวอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้ปลาดุกตุ่มมาได้ยังไงวะ
บ่แม่นบ่แม่นปลาจนตัวนี้ปลาจนตัวนี้อันที่ตั้งเห็นก่อน
โอ้ยปลาดุกขึ้นมาเลย โอ้กับปลาดุกใหญ่แห้ง
พอดึงขึ้นยัง
อุ้ยบึงมันห้องวะ
ปลาดุกตัวนี้บ่ของ
ดู เสียงห้อง
พอขึ้นโคกกันมั้ง
เดี๋ยวว่านี่โอ้นี่มันดังนี่ เดี๋ยวไปเบิร์นั่น เดี๋ยวลุ้นไปเรื่อยครับพี่ไปโอ้ยอีไทย
โอ้ ยปลาไทยไง
ใส่เป็นไง
นี่ครับพี่น้องครับ อีไทยใหญ่นะครับเด้อ
นี่
ไทยหลายอยู่เด้อว่าแต่
เดี๋ยวก็ขยแยงไป
บ่สูน ก็งามอยู่สำนี่ เฮาเฮ็ดว่านหน่อยนะครับแต่พี่น้องเอ็นแต่เริ่มต้นนะครับเนาะว่าเฮาเฮ็ดว่านหน่อยแห้งเฮ็ดบ่ใหญ่ปานใด นะครับไล่มาใส่ กับ ก็ได้ประมาณนี้ถือว่าคักอยู่เด้ครับ ก็ได้พอได้ไปกินอยู่ครับ เอ้าหอบออกกันไปเบิ่ง
เออ
ไล่มันถอดลงมาทางใต้ก็ได้
แห้งเลย
<laughs> คำเลยครับเด้อมื้อนี้บ่ได้กินข้าวเลยว่าสิกินข้าวแลงบ่ได้กินแท้บอกกันว่าสิกินข้าวปลาเห็นแต่บ่ได้กิน เป็นของเท่าแล้วบัดนี้ขึ้นโคก
เห็นกัน
อู้ยไทยอีไทยแม่งไง
ปลาด่าง ไหนมาเบื้องต้นก่อน
ปลาในดัง เอาตัวออกตัวออกหญ้าออก
เอาไปในข้างในเดี๋ยว
บ่หญ้าออกหญ้าออก
ไม่เอาก่อน
เนี่ยเสียนป่าสิสรุปเบิ่งป่างามๆระวังถือปลาดุกใหญ่แทงเด้อ มันปลาดุกมันเหลืองนี่หรือเปล่าเนาะ
ปลาดุกในแหน่
เหลืองงามนี่แหละปลาดุกนี่แน่
เลี้ยงงามคนแล้วปลาดุกเนี่ย
เอาได้ปลาปักเป่า2ตัวกับอ่อนโยนลงไปปล่อยเขาละ มันติดขึ้นมานำ ปลาปักเป่าน้ำจืด นี่ครับสำหรับเฮ็ดว่าง่ายๆนะครับเนาะ
อะไรวะ
<laughs> เดี๋ยวจะถอนในเบิ้งครับเดี๋ยวถอนในเบิ้งมันปลาสลิดนี่บักลายนึงเว้ย ปลาสลิดบ่มันลาย เอา งามอยู่งามอยู่ครับนี่
โอ้
มาคำครับมันก็เลยบ่มีหม่องบ่มีตำแหน่งให้ลงเลือกบ่ได้ครับก็ต้องลง หาพ่อสำนี่ละนิ่งๆก่อน โอ้เดี๋ยวมึงเงี้ย
โอ้
โอ้ถือว่าส้นแห้งๆปลาดุกนี่บ่
คือในวัตถุล่ะ
เนาะ นี่ครับพี่น้องครับนี่คือปลาเด้อครับเด้อเอาพ่อก่อน นี่ครับนี่
ปลาดุกคือไง
เป็นปลาจนครับปลาสลิด
สลีกับตัว
โอเคเอาเก็บเลย
เก็บใส่
ตัวโซ่มั้งมันห่องอีกแล้วนี่ปลาจนครับ
ห้องเอ็ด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 
<laughs> ปลาดุกใหญ่
ตั้งแท้ไม่ได้หาเงิน
ปลาไทย
ไทยใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูปลาไทยตัวนี้
ตัวนี้ก็ใหญ่
เต็มกำเต็มกำผ่านอยู่ครับ
ปลาสลิดก็หลายเนาะ
มาเก็บปลาด้วยกันครับ
ปลาสลิดก็หลาย
กำลังตุ่มเทแหลกเลยนะครับแต่อามาปกติสิใส่วิธีการงมเอาอันนี้คือตุ่มเทแหลกเลยห่อเทแหลก บ่ค่อยกล้าเฮ็ดกับตัวเทือสิใส่วิธีการงมเอา ตุ่มมาเป็นปลามันออกได้ นี่
สลิดกับตัวใหญ่
ไม่ด่างก็มีอยู่เด้
ตอนนี้เกือบ5 โมงแรงนะครับเด้อว่าคือสิบ่ได้กิน ข้าวปลาแล้วเพราะนั้นน่าจะค่ำครับ
ไม่ ด่างก็เหลืออยู่
เพราะตอนได้กลับอีก
อ่ะ
โอเคครับมาต้นสู้ขึ้น
อู้ ต่อทายอยู่
นี่
เบิ่งได้ดัง
<laughs> บ่ธรรมดานะครับเด้อดี
เพิ่งกระซ้ำ
งามๆอยู่
ยังได้ดังอีกเอ้าปลาหยัง
ยังอีกแล้วนี่
ปลาเข็ง
โอ้ยไปยังอีกแล้วนี่
อุ้ยไทยอยู่พี่ก็มีโอ้นี่ก่อนนึงนี่
อีไทยอยู่นี่ไหนก่อนนึง
โอ้ได้ลุ้นอีก
เนาะ
<laughs> ได้ลุ้นอีก
พี่โอ้ยพี่ไปจน
พลิกมาเลยพลิกมาเลย โอ้ปลาจนนี่ห่อไว้ครับนี่
โอ้ปลาจนตัวนี้
นี่
พี่คางเลยนั่น
เนี่ยอันนั้นมันคนละตู้กัน
เฮ้ยปลาจนเพิ่มอีกแล้ว
ว่าแต่อันว่าแต่ตัวห่อไว้หลุด
โอ้โห
จนคนละตัว
อันนี้
อันนี้ยันมันหนีไปครับก็เลยห่อไว้
นี่ปลาสลิด
เมื่อกี้เห็นปลาไทยเลยเมื่อกี้
นี่หอยปลาไทยเดียว
นี่ตัวนี้ห่อไว้ครับนี่
ว่าแต่ปลาจนตัวนี้ได้บ่ฮะ
เวลาระวังตุ่มยานมันหนี ให้ตัวปลาไทยเอาไปแล้วบ่โอ้นี่
นี่ โอ้
เกือบเสีย
งามเลยตัวใหญ่นึงเว้ย
โอ้ ย ปลาไทยตัวนี้เกือบเสีย
งามเลย
มันบัดลีอยู่อีกก่อนหนึ่ง
เบิดระบบวันนี้ เบิดตัว เดี๋ยวเพิ่ม
โอเคครับ สู้ไหมเบิ้ง
ได้ตื่มอีกหลายโต
เออเด็ก เดี๋ยวเบิ่งบ่
เห็นบ่เปิดเลยดีกว่าบ่เห็น
เบิ่ง
ยามแนวหลังบ่เห็นเนาะนิ่งๆซ้ำนี่แหละ
บ่ได้ล่าง
นี่ครับสำหรับเพจเอาง่ายๆนะครับเด้อเฮากับพ่อได้ปลาไปกินอยู่ครับนี่เป็นปลาอีไทยปลาขาวปลาจน
โอ้ยนั่นเอาปลาบูถิ่มลงในนั่นไหนปลาบูพอได้ปะ
ปลา ตัวที่3แล้วครับปลาเป่าครับ
ปลาเป้า
อันนี้คือปลาเป่าที่มันบ่ทันพองนะครับเด้อ เห็นมันพองเลยนี่
นี่ปลาเข็ง
ฮะไปตัวปลาเข็งไม่ได้ตัวนึง
ไป
เดี๋ยวสิเอาปลาไปปล่อยครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ 3 แล้ว
โอ้ยล่างออกงามเว้ย
โอเคครับ
นี่ล่างออกงามเลย
ล่างแล้ววะ
เอ้ยก็จะกินปลาห่วยเขาทาแห้ง
<laughs> พี่น้องมักป้ายังครับนี่ในนี่ครับนี่ ในส่วนตัวอ่อนว่าอ่อนมักป้าสอยครับป้าพวกอันนี้นะ
นี่เอาไปแก้ข้าวปุ้น
นี่ครับนี่
เฮ็ดหยังกินแรงดีพี่น้อง
แก้ข้าวปุ้น
มักอ่อนว่าอ่อนมักป้านี่ไว้ถอดมันแสบดิอันนี้ปลาจนครับเนื้ออ่อนๆปลาจน
แก้ข้าวปุ้นค่อยๆ
เฮ็ดจังไดกินมื้อแลง
<laughs> โอเคครับพี่น้องครับ เป็นนอถ้าผ่านบ่ผ่านก็คอมเมนต์ได้นะครับเด้อเฮ็ดเอาง่ายๆนะครับใส่เวลาประมาณ2ชั่วโมงหน่อยๆครับ2ชั่วโมงเกือบ3ชั่วโมงละ
มาเที่ยงแล้ว
ทีมงานน่ะเพิ่นขึ้นก่อนพี่น้องเห็นมาเนาะเนี่ยไปเห็นมาครับก็เป็นคนขึ้นน่ะเพิ่นขึ้นก่อนครับ เพิ่นมาหลายคนเพิ่นเฮ็ดแล้วเร็วกว่า เพิ่นมาทีหลังเพิ่นแล้วก่อนบ่ฮู้ว่าได้หลายบ่หลายนะครับเด้อคนบ้านเดียวกันนี่แหละครับ โอเคครับ